สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พูดดังก็ไม่ได้เนาะเสียงนี่ นะคะ ต่อไปเข้าสู่ช่อง ยายมุกดานะคะ Mukda tarot นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อะไรที่มันตรงอะไรที่มันดีก็เก็บเอาไป อะไรที่มันไม่ดีอะไรไม่ตรง ก็เลื่อนผ่านได้ อย่า toxic อย่าคิดมากนะคะ วันนี้เรามาทำหัวข้อสั้นๆกันนะคะ ความรักภายใน7วันนี้จะเป็นอย่างไรภายใน7วันนี้ความรักเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยเด้อ นะคะมาเช็คพลังงานกัน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะโดยบังเอิญหรือตั้งใจ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ The World นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป หลายท่านหลายคนอาจจะพูดคุยอยู่กับต่างชาติต่างภาษา อาจจะคุยอยู่กับฝรั่งมังค่าติดต่อกันอยู่นะคะ ความรักภายใน7วันนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม บางคนอยู่ในช่วงการตัดสินใจจะเอายังไงจะเลิกหรือจะเดินหน้าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนโอ้เนาะ นะคะ คนธาตุลม The Sun นะคะ หลายเรื่องหลายอย่างกำลังจะไปในทางที่บวกขึ้น The World แล้วก็ The Sun โอ้ภายใน7วันนี้ ความรักกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่ใจร้อนใจเย็นๆ The Justice นะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะเกี่ยวข้อง กับด้านกฎหมาย มีการฟ้องร้อง มีการฟ้องหย่าหรืออะไรสักอย่างไม่นี่ทำไมมันเกี่ยวข้องกับ กฎหมายนะคะ The Justice ออกมาบ่งบอกว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะไปในแนวไหนนะคะ คนราศีตุลนะคะธาตุหรือราศีหรืออะไรไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ หัวข้อตรงเนื้อเรื่องตรงก็ดูได้ นะคะ ความรักภายใน7วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ ความรักคนเราไพ่ชุดนี้ชุดใหม่มันลื่นมืออยู่นะคะ ใบที่1โอ้ ราชินีเหรียญคิดถึงรอคอย รอคอยใครสักคน รอคอยการกลับมา รอคอยความชัดเจน กำลังรอคอยนะคะกำลังคิดถึงกำลังรอคอย หลายท่านหลายคนอาจจะห่างไกลกัน อาจจะมีประเด็นกันนะคะ ใจเย็นๆนะคะ คนที่มีปัญหา คนที่มีประเด็นกำลังรอคอยกำลังคิดถึงค่ะ โอ้ The Star แม้กำลังเปลี่ยนแปลงยังไงความรักภายใน7วันนี้กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังเปลี่ยนใน สิ่งที่มันดีขึ้น ใครที่มีสถานะไม่ชัดเจนก็จะชัดเจน ใครที่ มีปัญหากันก็จะดีขึ้นนะคะ บางคู่บางท่านบางคนอาจจะเคยมีปัญหา อาจจะเคยทำอะไรลับหลัง อาจจะเคยทำอะไรมีซื่อสัตย์ไหมนะคะกำลังรอคอยเขากลับเข้ามาชัดเจน กำลังรอคอยคนคนนี้ มาให้ความชัดเจนกับเรานะคะบางท่านบางคนอยู่ในช่วงระแวงระวังอยู่โอ้ยมันจะชัดเจนไหมมันจะกลับมาไหมนะคะ8ไม้เท้า ยังไงก็มีข่าวเข้ามาละภายในอาทิตย์นี้ นะคะท่านที่กำลังคิดถึงกำลังรอคอย กำลังอยากจะเปิดเผยตัวตนไหมนะภายใน 7-8 วันนี้คุ้มค่ากับการรอคอยอยู่ภายใน 7-8 วันภายในอาทิตย์นี้จะมีการ มีข่าวดีเข้ามามาพูดมาคุยมาพบมาเจอนะคะ6เหรียญ ยังไงก็จะกลับมายังไงก็ต้องเคลียร์ยังไงก็ต้องชัดเจน ฉันอยากดูแลนะคะถึงบางครั้งฉันจะทำอะไรไปบ้างที่ไม่ซื่อสัตย์ ก็ขออภัยThe World ออกมาแล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นใครที่มีปัญหา toxic กันใครที่ห่างกันไปใครที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน กำลังจะชัดเจน The High Priestess บางคู่บางท่านบางคน อาจจะอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนอาจจะ ยังไม่อยู่ในสถานะที่เปิดเผยหรือว่าอาจจะแอบแอบซ่อนๆนะคะ จะมีการชัดเจนนะคะท่านที่รอคอยจะมีการกลับเข้ามา นะคะ เก้าเหรียญหลายท่านหลายคนกำลังเหงากำลังคิดถึงนะคะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจบไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลยังไงเขาก็จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้กำลังแผนกำลังวางแผนจะเอายังไงนะคะใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเป็นไปได้หมดนะคะ8วันนี้จะมีข่าวดีเข้าในภายใน 7-8 วันนี้จะมีข่าวดีเข้ามาจะมีการเฉลิมฉลองจะมีการได้พบได้เจอกันนะคะภายใน7วันนี้ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ใครที่กำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนอนเซ็งนั่งเซ็งอยู่ตีลังกาเซ็งอยู่ นะคะ 7-8 วันนี้ยังไงความรักเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการส่องกันอยู่นะคะใครส่องใครเนาะบาททีนี้มีการส่องอยู่ค่ะเด็กเหรียญนะคะอัศวินถือถ้วยตามมาเลยค่ะยังไงก็กลับเข้ามานะคะในชีวิตนี้ฉันยังมีเธอและฉันจะกลับเข้ามาในชีวิต ในคู่ในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะใครที่กำลังระแวงระวังโอ้อัศวินเหรียญตอกย้ำมาอีกนะคะ ใครที่รอคอยใครที่กำลังระแวงระวังความชัดเจนอะไรต่างๆมีโอกาสว่าเขาจะกลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจนนะคะภายใน 7-8 วันนี้ความรัก เปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะใครที่รอคอย คนคนนั้นจะกลับมาใครที่มีปัญหาจะได้พูดได้คุยจะได้เคลียร์กันอยู่ที่อารมณ์และการเจรจาเด้อบาดเทนี้ นะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะงอนกันหลายท่านหลายคนอาจจะรอให้เขามาง้อหลายท่านหลายคนอาจจะมีปัญหากันอยู่ตอนนี้เขาจะมาง้อไหมเขาจะมาง้อค่ะเขาจะกลับเข้ามาค่ะ The Lover ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงมันจะยังไม่มีอะไรชัดเจนแต่ฉันก็มีโอกาสพัฒนาไปต่อได้นะคะ หลายท่านหลายคนโอ้ยนอนไม่หลับกินไม่ได้มาหลายวันแล้ว นะคะคิดฮอดคิดถึงเขาจะกลับมานะคะมันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เป็นเพราะว่ากรรมเวรนายกรรมเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าไพ่เวรกรรมออกมาเป็นเพราะวิบากกรรมอยู่นะคะช่วงที่มีปัญหากัน จากนี้ไป7วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วโอ้หนึ่งเหรียญก็ขึ้นมาเลยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะใจเย็นๆทำจิตใจให้สบายๆเดี๋ยวฟูอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะภายใน 7-8 วันนี้ ใครที่มีปัญหาใครที่มีความรักที่มี toxic ใครที่รอคอยเขาจะกลับมาค่ะเรากับเขาเป็นคู่กันนะคะใจเย็นๆ6ถ้วย หลายท่านหลายคนอาจจะไปบนบานศาลกล่าวนะคะ อาจจะไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายคนอาจจะไปขอบนบานศาลกล่าวเจ้าแม่พระแม่รัศมีพระแม่อุมาเทวีพระแม่อุกาลีท้าวเวสสุวรรณอะไรต่างๆต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้เขากลับมาอยากให้เจอเนื้อคู่อยากให้เจอคนที่ใช่นะคะภายใน 7-8 วันนี้ยังไงเขาก็กลับมานะคะกลับมาครั้งนี้จะชัดเจนขึ้นนะคะ ใครที่คบอยู่กับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะ กลับมาครั้งนี้จะชัดเจนขึ้นค่ะ นะ The Magician ออกมาบ่งบอกเลยค่ะ ว่าจริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ ใช่นะคะเขาจะกลับมาค่ะ บางครั้งบางทีเสียงยายอาจจะค่อยด้วยก็ต้องขออภัยเด้อ ช่วงนี้ใช้เสียงเยอะไม่ได้ หมอสั่งแล้วห้ามใช้เสียง แต่เราอาชีพนี้มันต้องใช้เสียงเนาะ นะคะอย่าลืมนะคะใครที่รอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะภายใน7วันนี้ความรักเราจะเป็นยังไงตามหัวข้อเลยค่ะ ภายใน7วันนี้ความรักเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกนะคะใครที่มีปัญหาใครที่มีมือที่3 ใครที่รอคอยการพูดการเจรจาเขาจะกลับเข้ามา จะมีการพูดการคุยการเจรจาใครที่รอคอย สิ่งที่เรารอคอยคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะใครที่อกหักรักคุดอยู่เขาจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหมกลับมาเขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะ คิดฮอดคิดถึงอย่างแรง นี่คิดแล้วคิดอีก นะคะคนคนนี้หรือว่าหลายท่านหลายคนอาจจะมีปัญหากันไม่ได้พูดได้คุยกันหรือหลายคนอาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องภายใน 7-8 วันนี้ยังไงความรักเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะใครที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนใครที่อยู่ในสถานะมีกิ๊กมีกั๊กอาจจะได้พูดได้เคลียร์กันนะคะใครที่คบอยู่กับต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน เรารอคอยเขาเขาจะกลับมานะคะเอายายเปิดไพ่ให้อีกสัก3ใบนะคะ ยังไงเราก็อยู่ในใจเขาอยู่นะคะยังไงเราคือคนที่ใช่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อยู่ในอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับปัญหาที่เคยทะเลาะกัน มันจะจบ มันจะ เคลียร์กันได้นะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังคำพูด บางครั้งบางทีทำท่าจะกลับมาเคลียร์กันมันจะดีแล้ว พูดกันไม่ ลงตัวเลยไปคนละทิศละทางอีกโอ้หนอ นะคะเอาไพ่ใต้สำรับตัดจบนี่ ก้าวไม้เท้าไม่มีความมั่นใจอะไรเลยว่ามันจะกลับมาไหมนี่รอแล้วรออีกนะคะความรักภายใน 7-8 วันนี้ยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกด้วยนะคะอยู่ที่คำพูดคำจาเราเด้อ ใจเย็นๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามยายมุกดาช่องยายมุกดากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะยายจะลงคลิป ดีๆให้ทุกวันใครต้องการให้ทำหัวข้ออะไรก็ บ่งบอกมานะคะ